สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาชมรถโปรเจกต์นะครับ Volkswagen นะครับ ที สาม นะครับผม Transporter นะครับตัวนี้ ก็หลังจากได้รถแล้วก็ได้การทำการ test นะครับ ขับมาแล้วครับ แปดร้อยกว่ากิโลก็คือรถโอเคแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาชมนะครับ ก็จะเลอะๆลุยๆมาเลยครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ สีภายนอกนะครับ สีบางครับ สีข้างล่างนี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีเดิมโรงงานหรือว่า คนเจ้าของเก่านะครับทำการ ทำสีเพิ่มมานะครับ แต่ว่า ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีเดิม โรงงานนะครับ สีเทานะฮะ ภายในนะครับ เบาะเดิมนะครับ พวงมาลัยนะครับ เลขไมล์ใช้น้อยมากครับ เจ็ดหมื่น กว่านะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นไมล์แท้หรือเปล่า เพราะว่าระบบทุกอย่างใช้งานได้หมด แต่ความเข้าใจผมน่าจะเป็นไมล์แท้นะครับ ดูจากการขับแล้วขับดีมากนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดิมของ ที สาม นะครับ พรมน่าจะเป็นพรมเดิมนะครับ มีตาโฟกอยู่ ก็จะมี จุดอ่อนของ ที สาม นะครับ ที่ บริเวณขอบกระจกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผุทุกคัน แต่คันนี้คือเท่าที่เห็นคือผุน้อยมากนะครับ ผุน้อยครับ ภายในก็โล่งๆนะครับ ถอดเบาะออก อุปกรณ์พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ แอร์ยังเป็นแบบแอร์แบบสองแถวแอร์ละแอร์ราวนะครับ เดิมๆของโฟล์คนะครับ ภายในนะครับ อ่า เดี๋ยวพาชมเครื่องนิดนึงครับ เครื่องเป็น รหัสนะครับ ดี เจ สองจุดหนึ่ง นะครับ หัวฉีดนะครับ เครื่องสมบูรณ์เลยครับ ดูที่ ตะเข็บต่างๆนะครับ ตะเข็บต่างๆเดิมๆสวยงามนะครับ อันนี้เป็นภายในของฝั่งประตูนะครับผม ดูที่ตะเข็บ ระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบสมบูรณ์นะครับคันนี้ ถ้าที่ขับมามีปัญหาก็คือ แอร์ยังไม่ค่อยเย็นนะครับคันนี้ สติกเกอร์นะครับ เดิมโรงงานนะครับ เละเก็บของนะครับ ตรงนี้เป็นเพจ จากโรงงานนะครับ เสียงปิดประตูยังเพราะอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ รีวิวให้ชม รอบๆภายในเล็กน้อยนะครับ ก็คันนี้จะเป็นโปรเจกต์ของ Sirawit Channel นะครับ ก็ที่จะทำนะก็คือ คาดว่าจะเก็บสีนะครับ รอบคันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับ ล้อหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็นล้อขอบสิบสี่เหมือนกันนะครับ จะใส่เป็นล้อ อ่า ซี ดี ไอ นะครับ แล้วก็ จะ built-in ภายในนะครับ เป็น camper นะครับ ติดตั้งพวกตู้พวก อา อาจจะเป็นเบาะพับ อะไรเงี้ยครับสำหรับ camper โดยเฉพาะนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่พาชม รางน้ำด้านบนนะครับ เพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์นะครับ จากการขับขี่มานะครับคันนี้สมบูรณ์มากนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับผม Sirawit Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ไว้นะครับผมเพื่อจะ ไม่ได้ไม่พลาดการอัปเดต นะครับ จะมีรถอะไรแบบใหม่ๆเข้ามาก็จะมา ถ่ายให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังกำลังใจให้ด้วยนะครับ Sirawit Channel ครับวันนี้ สวัสดีครับ